สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกค่ะกำลังทอด ลูกชิ้นกับหมูยอต่อเลยนะคะ คลิปนี้ ต่อเนื่องมาจากคลิปเมื่อกี้เนาะ นี่ตัวนี้ก็เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ที่ทอดเสร็จแล้ว ก็จะมี หมูยอนะคะ หมูยอเกรดบีนะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสามสหายนะคะ นี่ ทอด ตัวนี้เราใช้ลูกชิ้น 10 โลนะคะ ลูกชิ้น B 10 โล แล้วก็หมูยอ B นะคะ 5 โลนะคะ รวมทอดของทอดนี้จะเป็น 15 โลนะคะ นี่ อันนี้ก็ ตอนนี้กำลังทำน้ำยำนะคะ น้ำยำก็จะมีพริก มีกระเทียมนะคะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว มีเกลือด้วยนะคะ ตัดให้มันเข้มข้นนะคะ นี่น้ำยำ เคี่ยวสักหน่อยหนึ่งมิวใส่ซอสพริกเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้น้ำยำมันเข้มข้นนะคะ นี่ควัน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  ที่ตั้งไฟก็คือให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนี่ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ นี่ น้ำยำ นี่นะคะ น้ำยำรสจัดๆนะคะ น้ำยำรสจัดๆนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็น หมูยอที่เตรียมไว้แล้วนะคะ หมูยอเกรด A หมูยอเกรด A นะคะ จะเป็นเกรด A อันนี้จะกระมังละ 5 กิโลนะคะ ตัวเกรด A นี่เราใช้ 10 กิโลนะคะ ในการยำนี่เนาะ 2 กระมังใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เราไม่เน้นผักเนาะ เราเน้นให้กินหมูยอนะคะ นี่ก็จะมีต้นหอม ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ตัวนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ นี่เตรียมยำแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผัก กินกับลูกชิ้นนะคะ ก็จะมีกระหล่ำผักชีใบเลื่อย แล้วก็สลัดนะคะ เดี๋ยวจะเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมนำความอร่อยไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้นด้วยนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์เนาะ ส่วนต่างที่เกินก็หมูยอน้องนิวนะคะ ร่วมสมทบไปด้วยนะคะ ในการทำบุญวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่อ้นมากๆนะคะ ที่ให้เราเป็นสะพานบุญ แล้วก็ให้เราได้ร่วมบุญ ทำ อาหารไปแจกในวันนี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กาแฟกกอกแล้วก็คุณกี่กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเหลือน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจิ้มลูกชิ้น ก็เป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะ โอเค ยังไงก็ติดตาม รอชมคลิปหน้านะคะว่าเอาออกไปให้พี่ๆด้านหน้าได้ชิมได้ทานกันแล้วจะเป็นยังไงกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ